กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอ่ะวันนี้ผมก็จะมาคลิปคลิปนี้นะครับผมให้ท่านผู้ชมได้พิจารณากันว่าอีเด็กคนนี้เนี่ย มันมึนหรือมันอะไรของมันนะครับ อยู่ดีๆก็จะ มามองหน้าเราในคลิปเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าเป็นเด็กคนไหนนะครับ นี่คืออีน้องคนนี้ที่ขับแลมเบสต้าสีขาวนี่คนนี้เลยคนนี้เลยเนี่ยผมไม่ทำอะไรมันเนี่ยอ่ะดูดูดูช้าๆอีกที ให้ดูช้าๆอีกทีนะท่านผู้ชมนะ เนี่ยผมก็ขับของผมเนี่ย เทียบข้างเนี่ยเทียบข้างไปอ่าแล้วก็ขับไปปกติอ่านี่ก็ขับปกติแล้วนะ ไม่มีอะไรเราก็ขับไปเรื่อยๆนะของเรานะครับ นะฮะ จนถึงจังหวะนี้นะครับที่ด้านหน้าพี่มอไซค์คลิกเขาชะลอเบรกเนี่ยผมก็เบรกปกตินะครับ อ่ะพอผมเบรกปุ๊บ มันมาข้างๆมันมองหนึ่งทีสองทีนะครับอ่ะดูใหม่อีกทีหนึ่งนะฮะ ก็ให้ท่านผู้ชมช่วยดูแล้วกันนะครับว่า ผมไปขับทำอะไรมันหรือเปล่ามันมองหน้าผมสองรอบเนี่ยฮะหรือไปเกะกะอะไรมันมันก็ขับช้านะเออไอเราก็ขับเร็วอยู่นะเอออ่ะใครรู้ว่าเหตุเกิดจากอะไรลองแนะนำดูแล้วกันลองคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับอ่ะไปละขอบคุณที่ช่วยดูและถ้าแชร์ได้แชร์ด้วยนะครับไปและกราบสวัสดีฮะ